สวัสดีทุกคนด้วยครับเมื่อกี้ต้องขอตัดไปเพราะว่ามีคนโทรมาเป็น เพื่อนแม่ผมเองครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับมาแค่มาทัวร์ อันนี้ก็คือร้าน บัตทอนเอ้ยมันคืออะไรวะลืมอะ ต้องดูก่อนห้องดูก่อน ก็เป็นบ้านเปล่าๆไม่มีอะไรครับอ๋อข้างบนมี ก็เป็นอะไรอะธรรมดาธรรมดาหรือเรียกว่าบัตช็อปหรือเราเรียกกันว่าบ้านบีนะครับบ้านบีหรือเราเรียกกันว่า shop บีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ shop จริงๆก็อยู่ตรงนู้นครับ ชื่อ shop ก็คือ Market Shop มันต่างกันตรงไหนวะช่างเถอะครับนี่คือสนามใหม่ครับอันนี้ก็ตรงนี้เป็นอะไรอะ <laughs> มันคืออะไรไม่รู้ ส่วนตรงนี้คืออะไรอะ ทางไปตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นฟาร์มใหญ่ยักษ์ ฟาร์มวาแฮดฟรีครับ ก็จะเขียนว่าฟรีไว้ ก็ไม่เป็นไรโอ้ติด นี่ครับกระโดดขึ้นไปนี่ครับ นี่เป็นไงฟาร์ม พาไปดูตรงอีกแล้วตอนนี้ผมย้ายบ้านแล้วครับย้ายไป ไปตรงนี้ครับไปอยู่ตรง home zone ที่จริงต้องอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าทางแอด มินนั่นคือ คิงบิ๊ก คือโทนี่ครับคิงบิ๊กก็เนี่ยเป็นบ้านของเรามาดูบ้านกันเลยจีอันนี้คือบ้านของคิก999บ้านของ ดิสทอน107บ้านของนนครับอันนี้เป็นบ้านของ แกริซ่าพอตเตอร์ แคบเพิ่ม อันนี้เป็นบ้านผมมาก่อนเห็นป่ะล่ะตอนนี้อันนี้ก็คือทีโซนครับ ทีโซน อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาเรียกอะไรคะเรียกว่า M Shop ครับผม M Shop M Shop อันนี้คือ staff เท่านั้นที่เข้าได้ staff เท่านั้นที่เข้าได้ครับ เอ้ยไม่ใช่ staff แบบ คิดโทนี่แฮปปี้ครับนี่เป็นไงครับ ในนี้ก็มีโคอยู่ทุกที่ครับ เป็นไงครับ M Shop ของเราเซิร์ฟนี้มันนั่งเก้าอี้ไม่ได้โคตรเซ็งเลย นี่1 บาท 30กดซื้อไม่ได้ กดซื้อไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้เขียนชื่อไว้ ก็ไม่เป็นไรครับ ท่านจะเอาก็ต้องโอนให้ครับ อันนี้คือที่ enchant บ้านผู้ใหญ่ลีอยู่ข้างบน ห้านฟาร์มแฮสเดี๋ยวอัปเดตไปนะครับแล้วก็อันนี้คือหนังสือโอ้ยหนังสือเยอะว่ะ แม่งต้องมาปนกันหน่อยแล้วผมชอบเขียนหนังสือครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นที่อะไรนี่ครับ Hotel and Pig Food อันนี้เขียนว่า Home Zone นะครับอันนี้ก็คือ Home Zone 1,000 บาทครับมีที่เดียวด้วยอันนี้ก็ Hotel นั้นมีทั้งหมดโอ้เละเดี๋ยวค่อยตกแต่ง Hotel มีทั้งหมดกี่ชั้นวะช่างแม่งครับ1 2 3 4เฮ้ยทางนี้ไม่เกี่ยวดิ 3นะ ชั้นละ1 2,000อันนี้ก็ food shop ครับ Food shop food shop เอ้ย pick food ก็มาเก็บกันได้ โอ้ยทิ้งไปดีกว่า อันนี้คือ home zone เราซูมเข้าไปดู big home zone ครับ big home zone เนี่ยประมาณ 1,000 บาทก็บอกอยู่ นี่คือฟาร์มอะไร นี่คือเพื่อนบ้านนะครับ มาจากไหนไม่รู้ครับ นี่ผม ติดไว้เรียบร้อยแล้ว ติดไว้กันอาณาเขตครับ เป็นอาณาเขตของผมเป็นไงดูเขารั้วเรารั้วนี้ เถื่อนมาเยอะ เขาสามารถเข้ามาได้ครับ เป็นเพื่อนบ้านนะครับ นี่ก็คือ Big Home Zone นะครับ เนี่ยตรงนี้คือสิ้นสุดการสร้างครับ เขตสิ้นสุด สร้างตั้งแต่ตรงนี้ครับ ใครมาคน ไหนที่มาครับผมเราจะให้ฟรีแค่ขอแค่ 1,000 พอ ก็จะ ได้อยู่โพนนี้ต้องรอคุณโทนี่ก็มาครับ ส่งชื่อไว้ใต้ description ได้เลย ก็ใครอยากอยู่ก็มาได้ครับ MC เดลไลครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ